เอา เมียสาวว่ามาติ ว้าย เตี้ย แม่ ท่านสอนอเอ้ยมาซอยคณิตศาสตร์แน่มาซอยวิทย์แน่
อีกแล้วพี่จะซอย
ขอสามมือทนละ
โอ้ยนั่นกับบ่มีเรามีเสียค่ะละ
บ่แม่นเดือนเดือนหนึ่งขอสามมือ
มาสี่แจงเลยดิเออเดือนเดือนหนึ่งขอสามมือได้อยู่
อาทิตย์หนึ่ง เอออาทิตย์หนึ่ง
โอ้อาทิตย์หนึ่งสามมือแรงไป
สองมือก็ได้
แรงไป
โอ้
เดี๋ยวนี้สิขับรถมาถือทางว่าเป็นอย่างเดียวนี้
ย มา
เป็นผู้เฒ่า
คันบ่แม่นคันอยู่แต่เฮียนหลายจะน้อยแห่งสิ
บ่แม่นกับมาน้ำกันติลานนั่นถ้าสนองกับภรรยา
บ่พ่อพยาคน
ไปวัดใกล้บ้าน
เออ เออ
บ่แม่น
บ่ยากดอกเล่า
น้ำกับเปียกพัดลมกับเก่า
เออ
อันพรมกับบ่มีปูเออมองนี่ต้องขึ้นไปหลังคาเจ้านั่นน่ะไปเบิ่งหลังคาบ่สั่นพาฉันเข่าถล่มลงมา
เอาเห็นเทวดาไป เทวดาท่วงเทวดาว่าว่าท่านเห็นพ่อบาทอยู่วะนะว่า เทวดากอบว่า
ก็มาแล้วเด้มือนั่นน่ะนะก็
มาเพิ่นว่าได้แต่หลวงพ่อสมผู้เดียววะนะ
ละบาทสองบาท เอากระฮักแล้วผสมนี่
ได้ยินว่ากอบเพิ่นหักหลวงพ่อสมเด้
ฮักหลวงพ่อสมก็หลวงพ่อสมแรกไห้ออก
แม่นล่ะ
ออกโลงโลง
เราว่าไปอันหาหมอหารติบัดนี้
บ่ทันไปค่ะ
ว่าสิเฟียพ่อได้จ่ายค่าโรงพยาบาลนี่ก็บ่คือตัวนี้
กลับสิไปอยู่แต่ว่าบ่ทันมีเวลา
ที่
ตุยเริ่มไปนะ ไปบริจาคผู้ใด
เอาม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 า ว่าพ่อใหญ่ไหมไปใส่มันก็บ่เห็นพ่อใหญ่ไหม
ไปธุระเนี่ยไรเรื่องลูกเนี่ย
เออ
นั่นคนไหนคนคนไหน
เออ มามามาป้ายพันสี มาใจ บุญบังไฟ แม่นละ
นี่ค่าเงินพันสี่ค่ามะนาวเมื่อกี้นี้นะ
จะไปเก็บอีกแน่ล่ะไปเก็บขายอีกแน่
เนี่ยคันขายได้ก็แห้งยามนี่ละ
มันหลายมันหลาย บ่แม่นมันหลายปลูกไว้มันหลายเนาะ ห้อยหลายแตกสังหลางอยู่หน่อไม้ข่อยบ่หนีจากวัดหามือนี่ข่อยบ่หนีเลย ว่าจะเฝ้าหน่อไม้
เดี๋ยว เอาไปเล็กน้อยมาเล็กน้อยยืนขึ้น
เอา บ่มานั่งพี่มานั่งหันหน้าไปพุ่นไทยมาพี่เออมันจังสิได้ภาพสวยเอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเบิดนั่น ไทยงามๆเขาจะเอาไปขึ้นป้าย ไปบุญบังไฟ บุญบังไฟวันที่เจ็ดธรรมฟอน เออ เสาร์อาทิตย์ หาบังไฟใหญ่มาจูดมาเต้นหนาหันหมอลำซิง อ้าวเช้าของวัน พฤหัสบดี ที่สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น เก้าค่ำ เดือนหก ปีมะโรง มื้อนี้มื้อโศกมื้อหมานมื้อลำมื้อรวย ให้ชีวิตก้าวหน้า ให้พระกันรักษาศีลหา อย่ามันสูญสิ้นเด้อ ตั้งใจ สมาทานศีลในใจถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่ง ตั้งใจตรวจน้ำรับพรยะถาให้คนโอยะถาให้ผี สัพพี่ให้คนไล่เสนียดจังไล่ของบารบดีได้ไกล ธาตุสี่ขันธ์ห้าเด้อธาตุสี่ขันธ์ห้ากายสิบสอง ให้รู้ให้ล้นต่อไปอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโสยะถา วิวัฏันตุสัพพะโล โค เวนัสตุมา ภวันวันตรายโย สุขี ที ภวะอภิวันธนาสี ลิสเนจังวุฒาปจาย โน จันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขโยนิโสบินทปาตังปฏิเสวามิ วัฏวายนามาทายนามันธนายนาวิโภสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจาริยานุปหายา ปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโลจาติ ยะสถานิตุมิกรังมัญญาทา เอวังโหตุขอผลปรารถนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จอาหารหวานข้าวทั้งมวลนี้เป็นยายุวัฒนะ กินแล้วแข็งแห้งปังปังโศกหมานลำด้วยเด้อ
กินแล้วหัวเข้ากับว่าว่าแข็งแรง
<laughs> อันนั้นซอยว่าได้
ไปโรงพยาบาลมือนั้นเบิ่งว่าใหญ่มันยาหัวเข่า